ดวงชะตาร่ำรวย ดวงดีที่สุดในปีพ.ศ. 2567 ดวงดีสุดๆในรอบ 12 ปี ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ท่านใดที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วประสบความสำเร็จนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาท จากปกติ 599 บาทครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาของท่านเนี่ยเรียกได้ว่ายืนหนึ่งในปีพ.ศ. 2567 เลยนะครับ ท่านดวงดีที่สุดใน 12 ราศีและดวงดีที่สุดใน 12 ปีด้วยนะครับ เพราะว่าในปี 2567 เนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับที่เป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดนะครับ จะเข้ามาทับลัคนาหรือกุมลัคนาของท่านในปีพ.ศ. 2567 ครับ ส่งผลให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภดวงชะตาดีแบบพลิกฟื้นนะครับ จากหลังมือเป็นหน้ามือนะครับ ดวงเทวดา ครูบาอาจารย์ องค์พระ องค์เทพ คอยคุ้มครองรักษา คอยปกป้องช่วยเหลือ คอยค้ำจุน ส่งเสริม และให้การ สนับสนุนท่านนั่นเองนะครับ ใครที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าในปี 2567 เนี่ยจะเป็นปีที่ท่านรุ่งเรืองร่ำรวย ประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีในปีนี้จะมากุมลัคนาของท่าน จะส่งผลให้กับท่านประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีโชคลาภและพบเจอกับสิ่งดีๆครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ในปี 2567 นี้นะครับ ใครที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ช่วงวันที่ 1 มกราคมถึง 30 เมษายนนะครับ เป็นช่วงที่ท่านต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ย ดาวพฤหัสบดียังไม่มากุมรักท่านนะครับ เรียกได้ว่าช่วงต้นปีระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายมากุมรักท่านนะครับ วันที่ 30 เมษายนปี 66 อดทนนิดนึงนะครับ ช่วงต้นปีใช้ชีวิตให้มีสติ ใช้ชีวิตอย่าประมาท ใช้ชีวิตให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ดาวเนี่ยกว่าจะย้ายก็ 30 เมษายนนะครับ เรียกได้ว่า ก่อนจะดวงดีเนี่ยเราต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้เสียก่อนนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย ปี 67 นะครับ ต้นปีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องศึกษาหาความรู้ อดทน รอคอยความสำเร็จไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงต้นปีถือว่าเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยควรเอาเวลาไปหาความรู้เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับอาชีพที่ท่านจะทำหรือเส้นทางที่ท่านอยากทำนะครับ เพื่อที่จะก้าวสู่ความเป็นหนึ่งหลังจากที่ท่านเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีมากุมลักษ์แล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดีกุมลักษ์เนี่ยคือดาวดีสมหวังนะครับดวงดียืนหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดราศีพฤษภถือว่าดวงดีแล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือดาวพระราหูครับ ดาวพระราหูอยู่ในภพลาภะของท่านนะครับภพลาภะคือภพแห่งโชคลาภและพระราหูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยนะครับทายได้เลยว่าใครเกิดราศีพฤษภปีหน้านะครับ ดาวเดินสวยหลายดวงนะครับ ส่งผลให้ท่านมีโอกาสที่จะประสบ ความสำเร็จงานเยอะนะครับ แล้วก็เงินเยอะนะครับ ที่สำคัญเนี่ยดาวพระราหูนะครับ มาจากภพกัมมะนะครับ ก็คือภพการงานเข้าสู่ภพลาภะทายได้ว่า งานจะเยอะขึ้น งานจะมากขึ้น ความสมหวังและการประสบความสำเร็จจะมีมากยิ่งขึ้น ดาวใหญ่เดินสวยเท่าไหร่ ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเท่านั้น ขอแค่ท่านลงมือทำและท่านตั้งใจทำก็พอนะครับ ขอให้ท่านตั้งใจทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ท่านต้องหมั่นพัฒนาตัวเอง ศึกษาข้อมูล ศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าการลงมือทำอย่างเดียวในยุคที่โลกพัฒนาไปเร็วๆแบบนี้ เรียกได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้อง เหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าท่านทำอย่างเดียว แต่ถ้าท่านทำบวกพัฒนาตัวเอง ท่านมีโอกาสสูงนะครับ ที่ท่านจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับ ยังเดินได้ภพที่ดีอีกด้วยนะครับ เพราะว่า ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ เดินเข้าสู่ภพกัมมะ มีพระราหูรออยู่นะครับ ทายได้นะครับว่าคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ การงานที่ทำจะดัง การงานจะดี การงานจะรุ่ง การงานจะประสบความสำเร็จสมดังใจปรารถนาในปี 2567 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าพฤหัสบดีเดินสวยหลัง 30 เมษายนนะครับ ส่งผลให้คนเกิดราศีพฤษภดวงยืนหนึ่งในปี 67 นะครับ หลังวันที่ 30 เมษายนไปแล้ว ก็เรียกว่ายังไม่ 1 กรกฎาคมก็ยังเรียกว่าช่วงต้นปีอยู่เนาะ นะครับแต่ก็ช่วง1 มกราคมถึง 30 เมษายนก็อดทนนิดนึงเนาะนะครับแต่พระราหูเนี่ยอยู่ภพลาภะนะครับตั้งแต่ ต้นปีเลยพระเสาร์อยู่ภพกัมมะตั้งแต่ ต้นปีเลยนะครับเรียกได้ว่าดาวใหญ่2ดวงเดินได้ตำแหน่งสวยๆทั้งคู่เนี่ยปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ท่านควรจะลุยให้สุดไปให้สุด ต้องใช้คำนี้เลยแล้วกัน12 ปี มีครั้งเดียว เกิดมาแล้วเอาให้สุดเกิดมาแล้วไปให้สุดไม่รู้12 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่12 ปีนี้ปี67ปีมังกรใหญ่ควรลุยให้สุดควรไปให้ถึงปลายทางอย่ายอมแพ้อย่าหยุดฝันอย่าหยุดมุ่งหมายเป็นอันขาดนะครับเพราะว่า ดาวเดินสวยแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ควรที่จะชะล่าใจนะครับปีนี้นะครับดาวพฤหัสบดีได้ราชาโชคไม่ใช่หรอทำไมคนเกิดพฤษภเนี่ยเจอแต่เรื่องเพราะว่าเดินอยู่ในภพที่ไม่สวยครับเดินอยู่ในภพที่12ของลัคนานะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะครับแต่กลับเดินอยู่ในภพที่12ของลัคนาก็เป็นเรียกได้ว่าอยู่ใน ทุสถานภพนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้พระคาถานะครับ ก็ สวดไว้นะครับก็ดังนั้นเนี่ยขออวยพรให้ทุกท่านรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จต้อนรับปี 67 หากเพื่อนๆคนใดสนใจพระเครื่องยาคูหาพระครูคำนะครับมหามงคลก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับพระเครื่องสวยงามนะครับน่าเก็บสะสมนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆคนไหนอยากได้ทักมาหลังพญานาคแบบนี้นะครับก็ ใครชอบเนี่ยรีบทักมานะครับก็แบบนี้มีอยู่1องค์นะครับกล่องขาวต่อมากล่องน้ำเงินนะครับกล่องน้ำเงินเนี่ยก็ สวยเหมือนกัน นะครับก็ใครที่ชอบ นะครับพระเครื่องสวยๆดูดีไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก็มีอย่างละ1นะครับกล่องน้ำเงิน1กล่องขาว1นะครับก็ใครซื้อใครเช่ากับร้านเรานะครับ ราคาพิเศษไปเลยนะครับก็สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดไปกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ยังไม่มีแนวทางสวัสดี